โอ้ ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนนะ ไม่โดนนะ โอ้ กัดไม่โดน กัดไม่โดน โอ้โห ตรงนี้เลยนะ เอาสักตูม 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 มา อุ้ย โอ้ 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 ผิดคิว ไอ้ห่าเอ้ย นึกว่าชะโด กระสูบกินบัตเบด แล้วไม่ใช่ตัวเล็กๆ นะ ดู เรียบร้อยเลย กระสูบ อะไรวะ ตกชะโดเจอแต่อะไรแปลกๆ เจอกระสูบบ้าง เจอปลากดบ้าง อื้อหือ ไป อย่างสวย